คุณเกฮะ ฮะ โอ้ย
อ้าวไปเว้ย โอ้ได้รถเนาะ
ต้องพ่อค่ะ
อ๋อ
พ่อแม่เปรี้ย ทะเลาะเปรี้ยจังไหน เนาะบ่ซองนะเปรี้ย
เฮ้ยคนละซองแล้วล่ะ
คนละช่องอ่ะเอ้า
ตึกตึก รีละเดาะสังกินะโอ้ยโทษละตะ
โอ้
เออมือซองเออเออเนาะคนละซอง
ลงมาช่องเลย โอ้ประเภทนี่เขาเพ่งอยู่เนาะ
อืม ไม่ได้ ภูเขา น้ำใจ
มาลอย
โอ้โหย้อนกลับย้อนกลับ สักวันจะ ความฝันเฟือง โอ้ยยังบ่เต็มอยู่เนาะ อันนี้ก็ทำ ทำแบตเตอรี่ ไฟ power bank รุ่นใหม่ เฮ้ยกลับบ้านก่อน
ที่เธออะไรตื่น
วันที่สิบสาม
สามแล้วบ่ สิบหก
นอนนอนพุ่นเลยบ่เขาบักกะแต
บ่น่า
นะไปเช้า
ไปเช้านี่
เออ
พวกมันไปที่ดกไปสี่โมงเขาก็เก็บโทรไป
แต่แล้ว
ให้เอาไปก่อนเด้อว่ะเขาก็ไปรับปลาได้
อืม
นี่ให้ก็บ่ได้ไปนี่
คอยพูดก็ไปเอาปลาแล้วมื้อเช้านี้
เออ
เห็นแต่เช้าปลากระเพราไอ้
ประมาณไหน
อืม
บัวดิ
โคเด็ก
ผัวยังเฮ็ดเวียกพนักงานอยู่เฮือนเอื้อไผ
โอ้ยโมเมนต์โมเมนต์
จดบัญชีบัญญังเพิ่นเด้อ
เออเอาเป็นหัวหน้า
อืม
ชีวิตนั้นแหละ คือจะทำกับเป็นหัวหน้า
กันที่ไปให้แล้วเขาเอาเข้าคนไหนเอาอย่างจังนึงนะ พอได้เฮ็ดเขาหม้อผ้ามาคนสองไอ้น้องนี่
เอาคนเดียวเอามาแล้ว
อยากไปเอา
เออ
เดี๋ยว สองคนไม่รู้เอาไปเดียวเข้าก็บาทเดียวนี่สามคนเกี่ยวคนเดียวตอนแรกเขาก็เอาเขาเมาแล้วก็มานะ เอาใครเอามันแล้วใครไอ้ตัว
บ่มีเงินแล้วโอ้สิขายข้าว
คือที่ไฟฟ้าแน่เลยโทรศัพท์ก็จะได้ในความมันแล้วมันบ่ได้เนี่ย
มันบ่ให้ มาว่าเขาจะได้ก็ซื้อ ซื้อที่ก็ยากอันยากโทรศัพท์
อืม
ตอนนั้นในทุนมีความมันนึง ตอนนี้ก็บ่พอ
ทีนี่ก็สี่ล้านปลาย
มีความโทรศัพท์
จ่ายชดได้ไหน ที่นี่แพง
สี่สี่ล้านปลาย
สี่ล้านมันเอินสี่ล้านแปดแล้วมันบอกบอกไปเลยคนรู้ให้เจ้าสี่ล้านห้า
เออ เอาของเขาวงเขาว่าหกล้าน
ที่นี่
ดาว นั่นเด้
เออ
แม่นแล้วเนาะ
เอาไปจ่าย
หกล้านกับถึก
มียังไงมันมีรถจักรกันทำมันมีรถ
อืม ยังเหรอวะเขาเอา
ยังมีรถจักรเพราะว่าในป้านนี้มีรถ เขาปรับไปมันก็มี
หากินเหล้าได้ไปเอ้ยสองผัวเมียเขาวานกินเบียร์ได้
เออ ก็เจ
เนาะ
คำมันบอกไว้ชาพุกันนะบ่ผูกแขนผูกข้อต่อแขนผูกกัน
ไม่กินหมูหรอซาวโลหรอวะเงินหกแสน
ไม่มูไม่มูเบียวไม่นะก็ไม่บันทึกตะกี้ผู้ มูชาวโลกเงินนะ หกแสนเออเงินหกแสน
แล้วอยากจูดอีก
เออปานมันลง
เมยังขับพื้นเลยโอ้ยจะจูดทอนบงเอ้ยมีข้าวว้าวได้
โอ้ แต่มันคนคุณมาพอคุณมายันตายทีนี้ก็
น้ำหัวเราพกออกออกอยากพก
เออ
อยากรู้อีแหล่อีแหล่บูฮูพี่ช้าง
เออ หัวยึกยึกยึก
เฮ้ยบ่
หวานยานบ่ มันมันบ่ให้คอตัวให้คอตัวให้ชา เอ
ตัวอยู่เงินหมู่ให้หมู่ไปสาม
อ บอกว่าว่าโต
โอ้
บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
เฮ็ดแต่ประเดกนั่นแหละ
เออ เก็บไว้ขายให้เจ้า อ่ามาก็จะตาย
นานทำนา บักกิโลมันไป เยอะเยอะ
เจ้าของคือว่าเน่าคู่โตเลย
อ่ะป้าให้มันเอา
อ๋อปลายมันหนาว
ที่การเสียปีอันนี้แล้วเขาบีบเอา
มันบีบ
มันสบายละบีบแล้วก็ล้างน้ำให้มันสะเด็ดน้ำกับแน่แล้วก็
แล้วก็ล้างเป่งท่อมาแล้วก็ล้างล้างล้าง
แกงเลยเลยใส่เกลือ
มันมันเน่าเดี๋ยวนี้แหละคันคันคันแล้วบ่ออกเลยบ่
ตัวเบิ่งว่าประเดกกันเฮ็ดนี่
ออกนะ อืมพอเอาไปเด็ดน้ำนะไปเด็ดเก็บมันดี
เอามันบ่เชื่อ
เอามาเป้งน้ำใช่แล้วมันออกเลยอันนี้